อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
จ๋า จ๋า แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อืม
ไปไหนกัน
โอเค สีเหลือง
เลยเหลือง
เหลือง
โอเคมัน
เหลือง
สีอะไรล้าง
ค่าต่อหน้าต่อตากล้องเลยนะ เหลือง
ไม่ไม่
สีอะไรสี
เหลืองครับ ม่วงดูอยู่ตลอด
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ศพนี้ไม่ใช่สีแดงแน่นอนเลยศพนี้ไม่ใช่สีแดงบอก
สีเหลือง สีเหลืองค่ะ เราเห็นเราดูกล้องตลอดเวลาเลย
สีม่วงดูตลอดจริงอันนี้พูดจริง
จริงเหรอ
ตายตรงไหนอะคะ
ใครเปิดเพลงคนใดคะ ขอขอถามหน่อย
ผมเห็นศพหน้าห้องกล้องหน้าห้องกล้อง
หน้ามันก็สีม่วงออกมาฆ่าดิงั้นอะ
ไม่ไม่ผมเห็นสีเหลืองฆ่าต่อหน้าเลย
สีเหลืองแหละค่ะ ไม่ต้องเลย ม่วงเห็นชัดเจน
จริงเหรอ
จริงครับ
สี
เดี๋ยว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 สีสีขาวเป็นคนเจอเจออยู่ไหนนะ
เฮ้ย ตรงนั้นน่ะมันเดินกันสามสี่คนเลยนะ
หน้าห้องกล้องเลย
ใช่ใช่
สีเหลืองปาดเป๊ะเลย
สีอะไรเดินตอนหน้าไปเปิดไฟน้ำตาลปะ
เฮ้ย มันเดินกันสามสี่คนเลยนะ
ไม่ไม่ผมเป็นคนเปิดไฟ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาคนที่เดินล้างหน้าไปอ่ะดาตอนนำหน้าไปสุดอ่ะ ตอนเมื่อกี้
คือมันมืดเว้ย มันไม่เห็น
ผมคือผมเห็นอยู่สีหนึ่งไงว่าเออว่ามันมีคนเดินไปแล้วก่อนที่ไฟจะดับอ่ะคืออีกนิดนึงก็คือแบบมันจะมืดไงคือเห็นสีน่าจะสีน้ำตาลปะที่เดินออกไปก่อนอ่ะ
เปิดเพลงคนนั้นนะ
สืบไงสืบสืบ
เอาเอาเหลือออกไปก่อนก็ได้มั้งคิดแล้ว
มันมืดนะเว้ย มองไม่เห็นจริง
Yes
ก็มันมืดไง
สบายใจจังเลย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะรอบหน้าก่อนเถอะ
สบายใจจังเลย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะรอบหน้าก่อนเดี๋ยวก่อน
Happy
สีแดง สีแดง
เลย
สีแดงตามน้ำตาลไปเมื่อกี้
เลือดกระฉูดเลย
เลือดกระฉูดเลยสีแดงจากการน้ำตาลเมื่อกี้ตามตูดสีน้ำตาลต้อยๆเลย
ใช่ใช่ผมเห็นรอยเลือดพอดีเลย มันกระฉูดติดกำแพงอ่ะ
ก็เห็นเหมือนเราแค่สีชมพู
เออน่าจะโหวตสีแดงไปตั้งนานแล้วหนูว่าหนูก็มั่นใจอยู่พอตัว
ทำไมสีเหลืองทำกับผมอย่างนี้ฮะนิสัยไม่ดี